ใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาสนามพลังออร่าฉีกขาดอยู่ จะมีการรั่วไหลของพลังงานออกไปอยู่ตลอดเวลา และจะอยู่ในสภาวะอ่อนแอ และถูกจู่โจมได้ง่ายมาก จะเป็นคนขี้ตกใจกลัว และมีอาการหลอนได้ง่ายมาก จนทำให้พวกเขากลายเป็นตัวดูดพลังงาน จากผู้อื่นไปโดยไม่รู้ตัว นักบำบัดเองก็เช่นเดียวกัน นักบำบัดคนใดที่เอาแต่ยุยงส่งเสริม ความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจให้แก่ผู้ป่วยอยู่เรื่อยๆ นั่นก็เท่ากับว่ากำลังทำให้ผู้ป่วยอ่อนแอลงเรื่อยๆอยู่ และนั่นก็เท่ากับว่ากำลังดูดเอาพลังงานจากผู้ป่วยไปเรื่อยๆอยู่ด้วย ไม่ว่าจะโดยความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือโดยเจตนาก็ดี รวมถึงทำให้ผู้ป่วยต้องพึ่งพานักบำบัดอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย นักบำบัดบางคนก็ดูดเอาพลังจากผู้ป่วยจนเสพติดและเลิกไม่ได้แล้วก็มี ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับเหล่าครูทั้งหลายด้วย ที่จะกลายเป็นนักดูดพลังจากบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของตนเอง เมื่ออัตตาตัวตนพองตัวขึ้น เมื่อใดที่พวกคุณพบว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกอับจนหนทาง หรือกำลังหมกมุ่นอยู่กับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง ที่ทำให้พวกคุณกลัว พวกคุณจะได้พบกับพลังอำนาจที่ถูกปฏิเสธจากตนเอง ความจริงก็คือชาวโลกมากมายที่มีอาการป่วยทางร่างกาย หรือกำลังเผชิญกับสภาวะที่ไม่น่าพึงพอใจทั้งหลายอยู่ ก็เพราะว่าพวกเขากลัวที่จะใช้พลังอำนาจแห่งการกระทำของพวกเขาเองนั่นเอง ผู้ที่กำลังมีปัญหาเรื่องการจู่โจมของพลังงานลบอยู่ ส่วนใหญ่แล้วก็มาจากการที่พวกเขาต้องเจอกับและเผชิญหน้าอยู่กับพลังงานลบที่พวกเขาเป็นคนสร้างพวกมันขึ้นมาเอง ซึ่งเจ้ารูปธรรมพลังงานลบเหล่านี้ก็จะไปเกาะติดและดูดเอาพลังงานจากพวกเขา เพราะว่าสนามพลังออร่าของพวกเขาเกิดการรั่วไหล หรือเกิดการลัดวงจรขึ้น ซึ่งก็เกิดจากหลายๆสาเหตุที่ถูกเหนี่ยวนำเข้ามาด้วยตัวพวกเขาเองนั่นแหละ เช่น เกิดจากความกลัว การไม่ยอมรับตนเอง การเกลียดชังตนเอง ความหึงหวง ความริษยา ความหดหู่ซึมเศร้า ความวิตกกังวล ความกลัว และสภาวะด้านลบชนิดอื่นๆ ทุกๆชนิดด้วย ซึ่งสภาวะเหล่านี้จะไปทำให้วงจรไฟฟ้าของสนามพลังออร่าลัดวงจร และเกิดรูรั่วขึ้น จนทำให้พลังงานรั่วไหลออกมาได้ ในระบบโลก3มิติของพวกคุณนี้ พวกคุณกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานความคิด คลื่นแห่งการสร้างสรรค์ของกระแสความคิดอยู่ และกำลังเรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างมีความรับผิดชอบอยู่ ดังนั้นจงตระหนักไว้ด้วยว่าการเรียนรู้วิธีการบำรุงรักษาสนามพลังออร่าขั้นพื้นฐานนั้นมีความจำเป็นอย่างมากต่อการทำให้พวกคุณเองมีพลัง และอันที่จริงแล้วเพราะว่าไม่รู้จะใช้คำพูดไหนดีก็คือมีความจำเป็นอย่างมากต่อการปกป้องตัวพวกคุณเอง และเมื่อใดก็ตามที่ผู้คนเอาแต่หวังพึ่งพาให้ผู้อื่นมาช่วยบำบัดรักษาให้ตนเองอยู่ตลอดเวลาแล้วล่ะก็ ในบางกรณี มันก็จะทำให้เกิดภาวะหวังพึ่งพาแต่ผู้อื่นขึ้น ซึ่งไม่เป็นผลดีเลย และเป็นการทำให้พลังอำนาจของตัวเองสูญเสียไปด้วย ดังนั้นมันจึงสำคัญมากที่พวกคุณแต่ละคนจะต้องรู้จักใช้พลังอำนาจของตัวเอง และรู้จักใช้วิจารณญาณของตัวเองด้วย อย่าไปให้ความสำคัญกับคำบอกเล่าของคนอื่นมากกว่าเสียงจากภายในของตนเอง ซึ่งเป็นวิจารณญาณจากความเป็นพระเจ้าในตัวพวกคุณเองนั่นเอง ไม่ว่าผู้อื่นที่ว่านี้จะคือครูบาอาจารย์ก็ดี หรือนักบำบัดก็ดี หรือนักจิตวิทยาก็ดี หรือเพื่อนฝูงก็ดี หรือแม้แต่คำพูดของฉันเองก็ด้วย และในขณะที่พวกคุณสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายได้จากคนอื่นๆ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะต้องไม่รู้สึกขัดแย้ง และนั่นคือความรู้สึกลึกที่สุดที่จะต้องมาจากภายในของพวกคุณเองเสมอ จงรู้ไว้ด้วยว่าการจู่โจมทางจิตตามภาษาของพวกคุณนั้นมันมีอยู่จริงๆ แต่น่าจะดีกว่าถ้าจะเรียกมันว่าการเผชิญหน้ากับเจตจำนง และการเรียนรู้ผ่านการทดลองด้วยพลังงานเต็มของสเปกตรัมในความเป็นทวิภาวะ ความเป็นขั้ว บ่อยครั้งมากๆที่เวลาคนอื่นๆหาวิธีควบคุมพวกคุณ หรือในทางตรงกันข้ามก็ด้วย จักระที่3ก็จะเป็นจักระที่จะถูกพลังงานลบส่งมาเกาะติด เพื่อบีบบังคับให้คนคนนั้นทำในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการ แต่เรื่องนี้สามารถป้องกันได้ง่ายมากๆ โดยการแค่มีสนามพลังออร่าที่สมบูรณ์แข็งแรงเท่านั้นเอง กลไกการบำรุงรักษาให้สนามพลังออร่าที่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอนั้น มีสอนอยู่ในระดับชั้นที่1ของกุญแจแห่งเมตาตอน สิ่งที่พวกคุณเรียกกันว่าปีศาจนั้น ในระดับที่สูงกว่าความเป็นทวิภาวะนี้แล้ว มันไม่มีอยู่จริงหรอกนะ และอันที่จริงแล้ว ความเป็นทวิภาวะเองก็ถูกออกแบบมาอย่างดีเยี่ยม เพื่อจุดประสงค์นี้โดยเฉพาะ มันคือระบบแห่งเหตุและผล และสิ่งเหล่านี้แหละ คือครูผู้ยิ่งใหญ่ล่ะ พวกคุณมาอยู่ที่นี่ก็เพื่อจะมาเรียนรู้การสร้างสรรค์อย่างมีความรับผิดชอบ และด้วยเหตุนี้บนวิถีแห่งการเรียนรู้ที่ว่านี้ มนุษย์โลกจึงสามารถที่จะสร้างพลังงานด้านลบขึ้นมาก็ได้ และก็กำลังสร้างอยู่ด้วยแหละ แล้วก็กำลังทำร้ายซึ่งกันและกันอยู่ด้วยจริงๆนั่นแหละ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเรียนรู้ให้ได้ว่าจะสามารถนำความรักมาใช้ได้อย่างไรบ้าง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยพลังงานด้านลบนี้ จะต้องถูกทำให้สลายไป และแต่ละคนก็จะต้องได้เจอ ได้เผชิญหน้ากับพลังงานด้านลบ ที่ตัวเองเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองในทุกๆเศษเสี้ยวของมัน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทำให้มันสูญหายไปเองด้วย มันคือกฎทองคำของกฎแห่งการดึงดูด มันคือกฎที่ว่าส่งอะไรออกไปก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนมา เพราะฉะนั้นในกระบวนการแห่งการเรียนรู้ วิธีการสร้างสรรค์นี้ เหตุการณ์ที่มีคุณสมบัติทางไฟฟ้าเป็นลบๆใดๆ ทั้งที่เป็นเรื่องของรูปธรรม หรือนามธรรมก็ตาม ที่พวกคุณกำลังเผชิญหน้าอยู่นี้ จะช่วยให้พวกคุณหันกลับมาพินิจพิจารณาดูสิ่งที่อยู่ภายใน จิตสำนึก และที่อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของพวกคุณเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งจากมุมมองที่สูงกว่าแล้ว แม้แต่กระแสความคิดแห่งความเกลียดชัง หรือความพยาบาทเองก็ตาม ในแง่ของเหตุและผล หรือในแง่ของการกระทำและผลลัพธ์แล้ว จะสามารถมองว่าคือการบำบัดรักษาโรครูปแบบหนึ่งก็ได้ เพราะว่าถ้าใครก็ตามที่ตามพวกมันไป ความทุกข์ต่างๆที่เกิดจากพวกมัน ก็จะไปกระตุ้นให้พวกคุณหาทางแก้ไขให้ได้ แม้ว่ามันจะเป็นวิธีการบำบัดรักษาที่ยากลำบากสำหรับวิถีแห่งการเรียนรู้นี้ก็ตาม ที่อธิบายมานี้ตอบคำถามพวกคุณได้หรือยัง